กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าเอาอาสมองสุบอนสุขุผู้สู่คนภายในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ่อกับสองชะนีป่า อันนี้สิเป็นตำหมักแตงแล้วก็ซุปบักเขือแล้วก็แจ่วพี่น้องมีเนื้ออันเนื้อหมูแห้งนำสิ้นหลอดพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
สิ้นหลอด
โอ้ยจะมาค้างใหม่ใช่ไหมนี่
สวัสดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อเด้อ
<laughs> สนีอันข้างแล้วก็ลืมมันมาเฮ็ดอันมะเขือก่อน มันก็เลยไหมเนี่ยจักหน่อยแม่
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ ไก่อยู่ไกลเนาะ
แม่น
ของแซ่บแล้วสำนี้ก็ได้
ของแซ่บของนัวแล้วเนาะแม่ กินน่ะอีแม่ก็ใกล้พ่อก็กินนั่นเนื้ออ่ะเด้
เออ
สิ้นหลอดน่ะ
แล้ว
ตำหมักแตง
เด้
ข้าวเจ้าอันนี้วัดปัจจุบัน
จังมีเหือมีแฮง ถ้าพ่อคืออยากกินข้าวจ้าวมื้อนี้ถ้าแม่เปลี่ยนมากินข้าวเหนียวเอาเปลี่ยนกันกิน
อ่า เป็นไง
ข่าวเด้อ นะเด้อยังจะข่าวป่วยได้จังหน่อย
กินเบิดได้เนาะแม่
อืม
เออ
เมื่อนี้น้องสาวหัวแตกบ่อยู่พี่น้องเอ้ย ที่บ่เห็นสาวหัวแตกน่ะคือสาวหัวแตกเพิ่นเมื่อบ้านย่าเพิ่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพิ่นเมื่อหาน้องกิ๊กกี้อยู่บ้าน
โอ้ยบาย
แม่เพิ่นหาก็เอาเมื่อวังค่ำนี่บัดอันวังค่ำนี่บัดพ้นบัดตกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ้นตก ก็คือสิมาบ่ได้ก็คือสินอนอยู่พุ่นแหละพี่น้องมื้อนี้นะ ก็คิดฮอดนางอยู่ได้ นางบ่อยู่มิดใส่หม้อยสิมีอยู่พี่น้อง ผ้าก็คือเหลื่อมแท้เฮ้อ
อยู่ยามันอยู่กัน
เรื่องกระยามันลูกเอ้ย
มาบๆอยู่ในกล่องเฮาคือว่า
อยากมัน
มันจะไป
อันตาจ่อยกินละลายเด้อ พ่อใหญ่จ่อยพี่น้องต้องบอกให้พ่อใหญ่จ่อยกินละลาย
แซ่บแซ่บแซ่บคือข้าวเจ้า มันไม่ตายให้หนักดิ
น้องหนัดเนี่ย
อืม ตำบักแตงดิ
น้องหนัด ซิมเมื่อน้องหนัดทุกอย่างเลย
โอ้ยแข้งเข้าแล้วบ้านนี้
น้ำมันแล้ว
กินนะ
เบิ้งสนี่ก็สิไปกินข้าวกับทับพ่อกับพี่น้องเลย
มากินลูกมากินในผ้าของกัน
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินข้าวนำกันได้อพี่น้องตอนแรง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันได้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันบรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง
แม่ เบิ้งซิว่าน้องหนัดสุกมะเขือ อืม
เป็นจังใด
กระเสร็จเลยนะเว้ย หืม
น้องฉลา
อืมแซ่
อันคือโดด
ผัด
บแบบนี้แหละเนาะ
ลงไปเออ
น้องฉลาผัดปะถาหมูกินแล้วค่ะ
กินแล้วแล้วไปนอนแล้ว
อืม
อืม
คุย
อยากคือข้าวแห้งก็เลยบ่ถาเป็น
โอ้ยน้องอันนั้นบ่อยู่แล้วเงียบพี่น้องเอ้ย
แม่น ยุ่งหลาย
กินลูกกินอ่ะ กิน
น้องอันเนยเพิ่นเมื่อนยามหญ้าเพิ่นบ่ได้มาเลย
กินเลย
ถ้าแม่ว่าเพิ่นเมื่อของคำ
หากะเมื่อน
อืมบ่แม่
แล้วประมาณ
เมื่อวานสองโมงเลยนะ
อืม สิมาก็คือย่านฝนตกแล้วเนาะ มันฝนตกแห้งของเขา
อืม
ยังดีแต่ว่าเฮามาจากบ้านบ่าวตายแล้วพี่น้อง มาหอดเฮือนหอดหานาทีอยู่ บ่ฮอดซ้ำ พอแต่ลงรถปุ๊บ เจ๊ซ้ายก็สงสัยฝนตกหัดหัดทางเพิ่น
จะมาฮอดบ้านจะมาจับ
บ่ฮอดดอก
หืม ก็ชีวิตประมาณหวยเนี่ย เจ๊ซ้าย
ก่อน
ก็สิกุ้งจุงกุ้งจุงแล้วผู้เดียว
ยามฝนตกค่ะ อืม
พอสิฮอดบ้าน
แม่น เพิ่นไปนำเฮามื้อ
นี่เป็นแนวแซ่บๆเนาะ
อืม เนี่ยบักเขือ
เป็นยังไงเบิ่งอัน ตำหมักแตง
กลุ่มเกี่ยวหญ้าจนมืด
ตึกอย่างหยาบ่พ่อ
งาเจียวมาว่านหรือเปล่า
เกี่ยวมาง่วงเลย
อืม อันนี้กินหยาอยู่เลยนะพ่อ
งาเจียวมาว่านเอาให้หัวไปแล้ว
เดิน อืมเอาเจ้านะ
ง่วงบ่สำบายพี่น้องเอ้ย
อืม
มันก็เพื่อนน้อง
พออาการได้ดีขึ้นยังบ่
อืม
อืม อาการดีขึ้นแล้วค่ะ
ไปมันเลยที่โตบรหาหอยเนาะ
อืม
มา
ลักษณะหาหอยยังได้อร่อย
โดย พาออกมา ขนาดเพราะว่าเฮาเห็นขึ้นพาขึ้นพลเลยเฮาก็เลยพามา
ผ้าพ่อเนี่ย
ขนาดเผายังมาค่ะ
อืม น้ำบกก็จะบอกว่าทางขี่ได้นะ
บุกมาแล้ว
อืม
ยังตะวังลงพูนวางที่ว่า
หัวหนอง
เป็นหลักตายยังไง
อืมแล้วก็ทางเขาพน้าเขา
แม่น แล้วอันตึกสลุงซองหมื่น ว่าสองไปไปซองหมื่น
อืม
ได้เต็มมันอันนี้ กระปุกอันใส่น้ำนี่กระปุกใส่น้ำที่เอามา
ทุกง่าย อืม
อืมบาทหนึ่งนะว่าลุง
อืม
ถ้าประว่าตึกนะเนาะแต่ก็โคก
อื
จะหมดเลยแม่
อยากไปตึกเด้เนาะ
ธรรมญาติปีนเข้าไปหรอก
มันไม่ดอกเอาตึกมันมือยังบ่เห็น
อืม
ญาติ
น้ำแม่น้ำใหญ่ปานน้ำปิงเนาะมันใช่เนาะ ก็มีแต่ว่ามันสิบ่หลายนะ
แม่สิไปนอนตึกสะดุ้งได้บ่เนาะ
เจ้าสิไปนอนในซ้าย
ไปนอนนะจ๊ะ
เงื่อนเพิ่นยังเห็ดมาแล้ว
มาแล้วก็นอนมาเคยเนี่ย
อืม
ทางนู้น
มันมานอนนะ
บ่มีบนอยู่ก็นอนดอก
แม่อยากไปนอนตึกสะดุ้ง
เดี๋ยวให้เพื่อนเพิ่นแหละจังไป
นอนตึกอยู่ตั้งหามื้อ ความได้ปลา
ที่ยุกนั้นยกสะดุ้งได้บ่เขาเจ้าน่ะน้ำเพียงๆพี่เนาะเขาเจ้ายังยกได้เลย
แม่
อืม
แล้วเจ้าหยกเนี่ยสะดุ้งเพียงน้ำเพียงสินะ
โอ้คือมาลงรถเท
บ่แม่น
แม่นบ่
บ่ย่านเขบอก
แม่
บ่แม่นเขาบีบน้ำลงซื่อๆบ่
นะ
อืม
น้ำเพียงเพียงพี่ลงไปตึกอยู่กลางหนองผม
เขาหุงเช้าในที่นี่นะ
เอาหากลับไปเห็น
อ้ายบ่ย่านเขบ่เนาะ บ่มีเขบ่คันแม่นว่าแม่นี่คันลงน้ำเลิกแต่แม่ย่านได้
บ่อนแขน่ะก็แนมไปก็เห็นในบ่อนที่เขาค้างแขน่ะ
หึ บนทางเขนะกันนะ
แค่ แค่หากินเป็ดเขา
มันหักบ่ได้ออกบ่
มันจะว่าน้องแขนะพ่อ
เฮ้ย
มันก็สิออกแล้วนะ
ออกทั่วไปนะเป็ด
อืม ไกลบ้านอยู่บ่
บ่นะ
ก็บอกไกล
แต่มันก็น่าน้ำ
หวยบ่น้ำมามันสิบ่ขึ้นมากินคนแถวนี้จะบอก
มาแล้วเป็ดเท่านั้นสิยัง
อืม
เว้าอีหลีนี่พ่อ
ร้อย
ไผเว้า
ตายแล้วอ่ะ
เออ
เป็นตาย้านเนาะ
แต่ญาติน้ำปานน้ำท่วมอีกเนาะ
เรียบร้อยหน้ามันขวับเอาขวับเอา
อืม
กินเป็ดใหญ่แล้วมันหมดกินเป็ดน้อยได้
อืม
กินตัวใหญ่มันจังอิ่ม ถ้าพ่อเว้าเรื่องแขได้นี่พี่น้อง
เราเป็นตาย้านนั่นเนี่ย
เพราะว่าทางบ่อนอัน แม่เบาตายไปตึกสะดุ้ง เฮาไปย่านน้ำอยู่แล้วเนาะน้ำใหญ่ปานนั้นสนี่บ่กล้าลงเนาะพี่น้อง
มันเป็นตะไปดอกเฮาคนโคก
แม่นเขาเจ้าผู้คนน้ำ
อืมมันกินเฮา
แม่นแม่นแม่น
แค่กินค่ะมากินปลาหลนนะ
กินยายจืด
มันสิเป็นอะไรหนนะ
หมอเป็นอะไรกันที่เป็นในท้องแขพอเด้ออะไรก็ได้
มันสิ
ไปหู
มันมีแล้วว่ามันจะเกินออกมาแบบยังคือเก่านะ
ไปหูซึกได้อยู่ท้องแขบ่
บ่แล้วคือบ่ได้ยินจักเทื่อว่าเขาเจ้าเว้าก็สิย้านกระดอกกระเดี่ยอยากไปตึกสะดุ้งเพราะว่าย้านแต่แขกินยาจืดให้มันกินเบิ่ง มันสิเป็นจังได
อืม
มันก็ย้านคนคือกันเขสัตว์กะ
แขนะแม่
สัตว์เดรัจฉานมันเศร้าแต่สิมาใกล้คน
อืม อืม
เฮาก็เป็นสัตว์ตะนังมันก็เป็นสัตว์เดรัจฉานมันก็บ่ใกล้ดอก
อืม
อืม
แล้วว่ามีตัวหนึ่งใหญ่กว่าหมู่
นี่ยังไงพ่อ
แค่ในหัวสำทังนี่
โอ้
ไปฟังความเขา
สมอขาวนี่
โอ้ยไผเว้าคือหูจักเถะ
เขาน่ะมันยาวกว่าหู
ไปหัวสัมทางนะมันโตมันจะ
ว่าจำเป็นป้อนง่วงแล้วความยาว
หัวสำคัญ
อ่
ไผเห็นพ่อ
บ้านเขาในเห็น
อื
มีตัวเดียวใหญ่กว่าหมู่เขาอ่ะ
ม แต่พ่อว่าเอาเรื่องเขอยู่ในน้ำในบ่อนอันแม่บ่าวตายไปขุด ไปตึกสะดุ้งหั่นล่ะพี่น้องเอ้ยสนี่ก็ว่าว่าไปขุด
พวกเขาจะไปเห็นหน้าแซงตะกี้ได้ไข่เขมาผักไว้อยู่เฮือน
อืม
มาส่งเขา ของมีเจ้า
เออ อยู่ไสแม่
แม่นแล้ว
อันเด้ลุงสวยหนนะเราไปเห็นหน้าแซงแล้วเราโซ่จนสิตาย
โอ้
เราไปเห็นเราก็เอามาแล้วเนาะ
ไข่แข
เพิ่นอยู่ในตะพังในแคมตะพัง้ในบอนหาดินทราย
โอ อืมอืมอืม
เราได้มาสองไข่เราก็เอามาผัก
เออ แล้วมาผักไข่แขน่ะ
ให้ไก่ผัก
โอ
ออกมาเป็นเข
้
โอ้ย
<laughs>
ว้าเราก็มาโซ่เปะโซ่เปะ
อ่ะ บ่ได้ไปเบิ่งหมอบ่
มาป่วย
อืมไปเบิ่งหมอว่าเขาว่าให้เอาแขไปส่งแม่มัน
โอ้ แม่มันหา
แม่มันหา
แบบว่าแขเจ้าที่เนาะ เจ้าที่เจ้าทาน
เอ้ยเอาไปส่งเราจังได้เศร้าเป็นตาสวยตาขมือก็สันเราสิตายแล้วแล้ว
อืม เนาะ แบบว่าตาเราบ่เห็นเนาะอันนี้พี่น้องพิต้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เขาก็เคยได้ยินพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเป็นอะไร
ที่ยายจื้นเว้านี่ต้องพิจารณา
จารณาย่ายจื้นแล้วก็บ่ได้ตัวดอกพี่น้องเว้าตามความจริง
โดย ว่ามันแม่นจริงหรือว่าบ่จริงเนาะ
เออขั้นขั้นบา เอฟ ซี อยากฟังกะสิ
เราต่อ
มันแม่นความจริงบ่นะกะสิพาไปถามพ่อใหญ่สวยต่อ
<laughs>
<laughs> พ่อใหญ่สวยเราก็ยังยังอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
แม่น <laughs> ยายจื้นน้องเฮาก็ขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่านี่เด้อพี่น้องผักเบิ่งผักส้ม
อืม
สบายดีเด้อพี่
สบายดี
อืม
น้อง
สบายดี